เดี๋ยววันนี้นะครับแอดมินเคสกับแอดมินบอลนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตผลงานที่ผ่านมาเนาะห่างหายไปนานเดี๋ยวจะหาว่าพอร์ตมีปัญหาหรือเปล่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะป่วย อันดับแรกเดี๋ยวจะพาไปดูในเรื่องของระดับโลกกันก่อนที่เขาลงผลงานไว้นะครับนะที่หลายๆคนกองเชียร์กองแช่งก็ตามนะครับนะลงผลงานไว้แล้วเดี๋ยวจะฝากให้แอดบอล active ตรงนี้นิดนึงนะครับนะเล่าเรื่องหน่อยว่าผลงานเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวจุดเข้าจุดออกในระบบ Slingshort กันเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ในนะหลังบ้านที่เป็นสมาชิกของเราเดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานที่แอดบอลลงในกลุ่ม LINE เนาะว่าเป็นอย่างนี้ได้กำไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นอีก part หนึ่งนะครับเดี๋ยวฝากแอดบอลอัปเดตสถานการณ์ในสื่อนะครับสื่อออนไลน์ที่มีผลงานของ Slingshort ให้กับสมาชิกได้ดูได้เลยครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูผลงานที่ XM Copy Trade กันก่อนแล้วกันในหน้า XM Copy Trade นะครับ ตอนนี้พอร์ตของเราก็ยังติดหน้าแรกอยู่นะครับ หน้าแนะนำตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณอันดับ
อืม
4 5 อันดับ 5 ยอดInvest ตอนนี้นักลงทุนลงทุนอยู่สำหรับพอร์ตนี้ก็คือ 200,000 ตีไป 270,000 แล้วกัน
ครับ
270,000 เหรียญ
ก็เกือบ9 ล้านแล้วนะ
ครับผมก็ประมาณนั้น ทีนี้แต่เรามีขยายพอร์ตเพิ่มมาอีก2พอร์ต นักลงทุนบางท่านเขาอยากใช้ทุนที่น้อยๆ
ครับ
ทุนที่น้อยๆเราก็เลยทำพอร์ตที่มันเล็กลงมาให้คนทุนน้อยๆเข้ามาก๊อปได้
อืม
แล้วก็
เป็นเท่าไหร่บ้างฮะ
มันจะได้กำไรได้ไวขึ้นด้วย ได้ไวกว่าพอร์ตใหญ่
อืม
เพราะว่ามันเปิดหลอตเท่ากันไงหลอต 0.01 เริ่มต้นเหมือนกันหมด
ครับ
ทีนี้พอกำไรเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ปุ๊บอะถ้าพอร์ตเล็กมันก็จะเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าไง
พอร์ตเล็กเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าอ๋อโอเค
ใช่ เทรดได้10เหรียญเท่ากันแต่พอร์ตเล็กก็อาจจะ3%อะไรเงี้ย พอร์ตใหญ่อาจจะแค่1%ทีเนี้ยนักลงทุนช่วงแรกอยากซิ่งก่อน
อ๋อ
เราค่อยเอาเงินแบ่งมาลงพอร์ตใหญ่อะไรอย่างเงี้ยลดความเสี่ยง
อืม อืม
เราก็เลยทำแยกออกมาอีก2พอร์ต
ครับ
ตอนนี้
ครับ
ยอดรวมทุกพอร์ตก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ10ล้าน
อืมอืม
ประมาณ 10ล้านบาทครับก็ถือว่าเข้าเป้าแล้วเป้าแรก
น่า น่าจะเป็นการลงทุนจากหลายๆ investor ที่ยอดสูงด้วย
ต่างชาติเนี่ยจะเป็นชาวจีนมาเลฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยจะเยอะ คนไทยก็มีเยอะครับ แล้วก็ทุก investor เป็นออร์แกนิกทั้งหมด
อืม
เราไม่ได้ไปยิง
อืม
ad ไม่ได้ไปเชิญชวนใครทั้งสิ้นเลย
มันก็แค่มีพูดในนี้แค่นั้นแหละใช่ไหมล่ะ
ใช่แค่พูดเฉยๆว่าเรามีพอร์ตนะ
อืม
แต่จริงๆก็คือจุดประสงค์เราก็อยากให้คุณมาเรียนรู้การเทรดในแบบของเรา เราไม่อยากให้ไปก๊อปปี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ก็มีคนมาก๊อปปี้แหละ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติ คนไทยจะน้อยหน่อย อันนี้ก็จะเป็นของ XM ในส่วนของ Signal Start เรื่องอันดับคงไม่ต้องพูดนะครับ เพราะว่ามันไต่ไม่ขึ้นแล้วล่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ซิ่งแล้วไง
ครับ
แต่ว่าคนเก่าๆที่ยัง
อืมอืมอืม
sub ก็ยังต่ออายุกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เพิ่งต่ออายุกันไปวันที่
เออ
26 22 21 อะไรเงี้ย รวมทั้งหมดเลยอ่ะ มีคน sub พอร์ตเนี้ยอยู่ 39 ที่รวมทั้งหมดรวมถึงคนที่ยกเลิกไปแล้วด้วยนะ
อืม
แล้วก็ total sale นี่ก็คือยอดรวมทั้งหมด อันนี้ profit ก็คือที่เราได้ที่เราถอนได้ เพราะว่าโดนหักค่าธรรมเนียมไปจากอันนี้ด้วยไงSignal Start หักค่าธรรมเนียมไปก็เยอะอยู่นะ
อืม
ถ้าแยกเป็นพอร์ตก็ คงไม่มีอะไรให้ดูเลยแยกเป็นพอร์ต เข้ามาดู
อ่าอ่า
My Facebook เลยดีกว่า อันนี้จะเป็นพอร์ตหลักของเรานะครับ ตอนนี้ปัจจุบันก็ gain อยู่ที่ 911%แล้วพอร์ตหลักของเราเลย ส่วนabsolute gain อยู่ที่ 396%ก็คือฝากไป1,000อ่ะ ถอนมาแล้ว1,400กำไรทั้งหมด 4,000 จะเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นพอร์ตซิ่งของเรา อันนี้ HFM ที่ไม่ใช่
อืม
Master คูณ1.5 แล้วก็มาทีหลัง มาทีหลังหลายเดือนด้วย พอร์ตหลักเราเริ่มเดือนสิงหาปีที่แล้ว
อืม
แต่ว่าพอร์ตนี้เริ่มกลางเดือนกุมภามาทีหลังแต่กำไรเกือบเท่าแล้ว ตอนนี้กำไร 3,300แล้ว อันนี้ถอนกำไรไปแล้ว พอร์ตเมื่อกี้ถอนทุนกับกำไรนิดเดียว แต่เนี้ยถอนกำไรเยอะกว่า คือเราเอากำไรจากพอร์ตเนี้ยไปขยายเป็นพอร์ต Master HFM ตอนนี้balance พอร์ตนี้อยู่ 2,200เดี๋ยวจะถอนอีก1,000คือตอนนี้เรามีแผนจะขยายพอร์ตเพิ่มไงมันก็เป็นช่องทางที่จะทำให้คนเข้ามา sub ได้มากขึ้นอะไรเงี้ยกระจายไปหลาย ๆ พอร์ต ให้นักลงทุนได้เลือกแบบว่าเสี่ยงมากหน่อยกลางแล้วก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆที่ได้อยู่ในกลุ่มอ่ะก็จะได้เห็นหมดแหละว่าวันนี้ผมเปิดออเดอร์ไหนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยพอร์ต master เพราะว่าเปิดปุ๊บก็จะ
อืมอืม
cap ให้ดูทันทีเลยว่าเออเปิดอยู่จริงๆนะปิดแล้วก็ปิดให้ดูอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ไปดูใน
อืมครับ
MQL 5 MQL 5 ตอนนี้มีคน sub เข้ามาเพิ่มอีกคนนึงเป็นพอร์ตนี้เป็น 2 คนพอร์ตหลักคนหนึ่งครับทั้งหมดเป็น
อืม
3 คน ก็คล้ายๆ Signal Start เลยเหมือนกันเลยครับไม่ได้ต่างกันเลย
ครับ
ที่แปลกใจคือ MQL5 เนี่ยเราคิดว่าคนมันจะต้องเยอะมาตลอด แต่พอเข้าจริงๆ คน sub น้อย แต่คนไปใช้ใน Signal Start อ่ะเยอะกว่า
เยอะอืม
เยอะกว่าแบบชัดเจนมากเลย ก็น่าจะหมดประมาณนี้แล้วล่ะ ส่วนเอากองทุนสักหน่อยก็ได้ ไหนๆก็มีแท็บค้างอยู่แล้ว อันนี้กองทุนฟรีที่ว่าไปงานสัมมนาเขาแล้วเขาก็แจกพอร์ตกองทุนมาให้ฟรีๆทุกคนเลย
อ๋อ อืมอ๋อแอสมอ
ก็เลยเอามากดเล่น เป็นพอร์ตแค่ 5,000 เหรียญเอง 5,000 เหรียญก็เทรดจริงก็ได้แค่ 500 เหรียญก็กดเล่นก็ผ่านเฟส1ไปแล้ว
อืม
ส่วนเฟส2ตอนนี้ก็กำไรอีกนิดนึง เป้าหมายคือกำไร
อืม
250 เหรียญ ตอนนี้ได้มา
เก็บ
186 แล้ว ใกล้ผ่านแล้ว ก็เทรดพร้อมกับไอ้นี่แหละครับ พร้อมกับพอร์ต master นั่นเลย
อืม
วันไหนเข้าก็เข้าด้วยกัน ถ้าไม่เข้าก็ไม่เข้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือเทรดแบบทิ้งๆขว้างๆอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันแค่ 500 เหรียญน่ะ ไม่ใช่ 5,000 ด้วยครับ ถ้าผ่านแล้วได้พอร์ต
ขยับพอร์ตอืม
real ไปเทรดพอร์ต real ถ้าได้กำไรก็จะถอนแล้วก็มาซื้อพอร์ตใหญ่ สอบให้พอร์ตใหญ่ขึ้นแล้วก็ถอนได้มากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วค่อยขยายโตไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
โดยที่เราไม่ต้องลงเงินเราสักบาทเลยประมาณเนี้ย อัปเดตพอร์ตก็น่าจะมีแค่นี้ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูพอร์ตใน VPS
เดี๋ยว พอร์ตกันดีกว่า
วันนี้
ก็จะเป็นมันก็จะเป็นวันที่9ครับวันที่9เนี่ยเท่าที่เห็นคือมีออเดอร์แรกใช่ไหมครับที่ยิงไปก่อนไม้หนึ่งอันนี้คือมันคือยังไงฮะทำไมยิงไปก่อนแล้วก็มาเติมอีกทีสองไม้
ไม้แรกเนี่ยคือไม้ที่เทรดจริงก็คือมันเรามองเป็นขาขึ้นนั่นแหละ
ครับ
ครับเพราะว่ามันกราฟมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นมา แล้วทีนี้กราฟมันขึ้นไปยืนเหนือเส้น VWAP ใช่ไหม
ครับ
เส้น VWAP แล้วย่อมา test ซึ่งจังหวะที่ test อะมันมีโซนเข้มสีแดงอยู่พอดี
อ่าฮะ อ่าอ่า
ซึ่งเรา flip มาเป็นแนวรับไง
อันนี้ก็คือยิงไม้แรกไป
แล้วก็เลยยิงไม้แรกไปส่วนในไม้ที่สองอ่ะจริงๆอ่ะมันต้องจบแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าเอ้ยลองเล่นเล่นไปอีกสักไม้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยลองเทรดเล่นอีกสักไม้ดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวปิดสั้นเอาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
คือไม่อยากให้มันมีไม้ค้างไปจนตอนดึกอ่ะกลัวจะไม่ได้นอนอะไรประมาณเนี้ยก็
แต่ผ่านไปแป๊บเดียวมันดีขึ้นแทนเลย
เออ
อืม
แล้วก็โดนคัดไปก็ไม่เป็นไร
นอกกฎเกณฑ์ตัวเองก็เลยรีบคัดทิ้งดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือมันได้กำไรมาแล้วไงก็เอากำไรมาลองอีกสักไม้หนึ่งอะไรเงี้ยเผื่อมันไปอะไรเงี้ย
โอเค อืม อ๋อ โอเคโอเค
ไม่ไปก็ไม่เป็นไร
ต่อมาก็คือวันที่10เข้าไม้เดียวมันเป็นจังหวะที่ดันต่อเนื่องทำไมถึงเลือกมาเข้าบายเอาตอนนี้เลยครับ
ใช่ครับ ถ้าวันที่9อ่ะมันยังเป็นขาขึ้นใช่ไหมวันที่ 10มาเนี่ยถึงแม้กราฟมันจะทำเหมือนจะทำสวิงลงมาแต่มันยังไม่ได้เป็นขาลงให้เห็นแบบชัดเจนขนาดนั้นเนี่ยก็เลยยังมองว่าขึ้นได้อยู่ยังเล่น
ใช่ อืม
buy ได้อยู่เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยวันที่เท่าไหร่วันที่8วันที่5อะไรนะมันขึ้นมาตลอดเลยไงก็เลยมอง buy แล้ว
อืม
มันขึ้นมาจากไอโซนคู่นี่ด้วยไง buy ตามไปเลยคือ buy โยนไปถ้ามันขึ้นก็ขึ้นถ้ามันไม่ขึ้นก็ลงมาหาไม้หลักที่เราวางไว้อะ
อืม อืม อืมครับ
วางแผนไว้แค่นั้นเอง
วันนี้ก็จบไปกับประมาณ14เหรียญเนาะ140จุด
ครับ
ทีนี้ ช่วงเย็นถึงดึกของวันที่10เนี่ยก็ลงมาจนวันอีกวันหนึ่ง11ทำไม11ถึงไม่ได้เทรดครับ
วันที่11เนี่ยจำได้ว่าเปิดมาแล้วอ่ะกราฟอ่ะมันลงมาอยู่ใต้เส้น VWAP ใช่ไหม
ครับ
แล้วทีเนี้ยมันทำท่าเหมือนจะ break swing ลงแล้วไงปกติอ่ะแผนเทรดใช่ไหมถ้าสมมุติเรา buy อ่ะเราจะวางแผนไว้แล้วว่าไม้หลักเราจะอยู่ไหนสมมุติอยู่3,600ถ้ากราฟมันลงมาถึง3,600วันเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ขาขึ้นแล้วไงเพราะมันเบรกกันนี้ไปแล้วเนี่ยไอ้สวิงนี้ละ
อืม
มันมีโอกาสที่ขาลงแทนอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยไม่อยากเสี่ยงมันดีกว่าก็เลยไม่ได้เข้า
แล้วโซนห่างเกินไปด้วยมั้ง
ก็ถือว่าห่างอยู่มันไม่มีโซนย่อยมารับอะข้างล่างเนี่ยหลุด3,600ก็ห่างอีกปัจจัยมันไม่ได้ไงทั้งแบบแนวโน้มก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนลงอะไรอย่างนี้ด้วย
แนวโน้มลงแต่เป็นโซนมันดันเป็นเขียวก็ขัดแย้งกันแล้วใช่ไหม
อืม ใช่ครับแต่ถามว่าจะให้ทุบไหมถ้าทุบมันก็ไม่มีโซนแดงเข้มมารับอะข้างบนมีแต่แดงอ่อนๆแล้วห่างด้วยเห็นไหม
อืม เออ
เออมันก็ไม่มี
ถึง
จุดวางไม้หลักของเราอะก็เลยไม่ได้เข้า
เอาไปเสี่ยงติด sideway ไม่ได้นอนอีกว่าเถอะ
ครับใช่ก็เลยไม่เทรดดีกว่า
ก็ โอเค12เนี่ยมาถึงใส่ไม้ใหญ่เลยทำไมถึงปรับหลอตมาอย่างเงี้ยครับ
อ่าจริงๆพอร์ตเราอ่ะมันปรับเป็น 0.02 ได้นานแล้วล่ะแต่ว่าเลือกที่จะไม่ปรับเองแต่วันเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเข้าอยู่เพราะว่าโซนมันเป็นโซนคู่ไง
อือฮึ
โซนคู่กราฟมันเริ่มวิ่งขึ้นมาแล้วด้วยกราฟเริ่มวิ่งขึ้นกลับมาหลังจากที่มันพักมาก่อนหน้าวิ่งขึ้นกลับมาขึ้นมายืนเหนือ
อืมอืม อืม
VWAP แล้วทีเนี้ย
อืม
ตรงนี้ก็เป็นโซนคู่ใช่ไหม
อืม
โซนคู่แล้วก็โซนเขียวเข้ม ซึ่งไม้หลักอะวางไว้แล้วว่ามันจะต้องมาได้ตรงเนี้ย
อืม ครับ
3630เนี่ยก็เลยโยนเข้าไปเลยวันนี้ก็คือค่อนข้างจะมั่นใจว่ามันจะได้ปิดบวกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะหลุด 3630ลงมาได้ไกลสักเท่าไหร่ก็เลยปรับหลอดเป็น
อืม
0.02 ไปแล้วก็ปิดรวบไปสั้นๆนะครับวันนี้ก็จะได้เยอะขึ้นมานิดนึง
อืม จบไปกับสัปดาห์ที่2ของเดือนนี้เนาะที่พลาดกันไปต่อไปสัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่3ของเดือนกันยามาเริ่มกันที่วันที่15ครับวันที่15เปิดมาถึงก็บายแล้วก็กำไรเลย
ใช่ใช่ ครับ ใช่อันนี้
อันนี้
วันนี้ปิดไวหน่อย
มันหลังจาก sideway เองอ๋อแต่เห็นโซนเขียวก็เลยงัดไปใช่ไหมครับมีเขียวข้างล่าง
ใช่ครับมันมีโซนเขียวไงกราฟมันก็อยู่ฝั่งบายด้วยตอนเนี้ย
อ่าทั้งทุก time frame เลย
ใช่ครับไม้หลักเราวันนี้ก็จริงๆแล้วก็วางแล้วเนี่ย3630เนี่ยน่าจะได้
อืม อือฮึอือฮึ
ไม่น่าจะหลุดลงมาอะไรเงี้ย
ครับครับ
ก็เลยเปิดปุ๊บก็โยนไปเลยแถวๆเส้นส้มเนี่ย3640
ก็คือพร้อมยัน3610แล้วใช่ไหมมาก็มา
จริงโอ้จริงๆลงได้ยัน3,600หลุด3,600 ก็ยังได้อะถ้ามันไม่ได้มีข่าวอะไรมาแบบไม่นั่นจริงๆอะยังไงมันก็ต้องได้ปิดบวกอะ
อืม เออ โอเคครับ
ประมาณนั้น
ก็เหมือนเดิมปิดเก็บรอบ
ครับ ถ้าปิดเก็บรอบเลย
ต่อไปวัน ที่ <coughs> 16เนี่ยไม่ได้เทรดเพราะโซนห่างชัดเจน
อ๋อใช่ครับวันนี้ชัดเจนเลยเปิดมาแบบเวิ้งว้างเลยมันไกลมากเลยถ้ามันย่อลงมาแถว3660เนี่ยก็ว่าจะเข้าอยู่เพราะว่ามันมีเขียวเข้มให้เป็นไม้หลักอยู่แถว45ไงห่างกันแค่1,500จุดเองไม่ได้เยอะ
ไกลเกินด้วย อืม ครับ แต่มันอยู่กันสูงมากเลยนะ
เออมันอยู่สูงมันไม่ลงมาให้เลยก็เลยไม่ได้เข้า
โอเค ต่อไปวันนี้จะเป็นโซนจำได้ว่าวันนี้สวยมากกับวันที่17 รู้สึกว่าใส่ตั้งแต่แรกๆเลย
ใช่ ใช่เปิดมา
โซนเขียวสารพัดเขียวเลย
เปิดโซนมาปุ๊บเห็นโซนเปิดแบบไม่ต้องคิดเลยวันเนี้ยโยนบายเลยคิดว่ายังไงก็ต้องได้ปิดบวกแน่แหละ
อืม แล้วให้robot auto เอาเลย
ใช่ครับโยนแบบไม่ต้องคิดเลยเพราะว่ามองปุ๊บเราก็เห็นแล้วเนี่ยมันมีโซนคู่แล้วก็มีเขียวกลางอยู่65อีกที่มาคอยรับเป็นไม้หลักเราซึ่งมันก็ลงมาถึงจริงๆนะแถวๆไม้หลักเนี่ยมาได้สี่ไม้พอดีเลยไม้หลักไม้ที่สี่
อืม ขอบ60 60นี่เสียดายเนาะเอาเรื่องเหมือนกัน
อืม
แต่วันนี้ก็ดีนะที่ปิดได้เลยเพราะว่ากลางคืนมีข่าวแรง
ใช่ครับถ้าเราเปิดทิ้งไว้อะต่อให้เนี่ยมันลงมาเกี่ยวอีกไม้หนึ่งแถวๆเนี่ยดีดแค่นี้มันก็ได้ปิดแล้วหรือต่อให้ถือไปอีกวันหนึ่งก็ยังได้บวกเนี่ยเห็นไหม
อืม ก็เลยทำให้ เออใช่ใช่ก็ยังดีขึ้นมาอยู่ดี
<laughs> โซนเขียวเพียบขนาดนี้
โมเมนตัมเนี่ยไปเป็นทางฝั่งขาลงแล้วทำให้วันที่18ดันเป็นไม้
ใช่ครับ
sell เพราะอ่า
ใช่เพราะมันก็เห็นแล้วล่ะว่า
อ่าโอเคโอเค
กราฟมันลงอะ
เออ retest มาก็ใส่เลยมีโซนแดงประมาณนี้ใช่ไหมครับในมุมมอง
<laughs> กราฟ ใช่ครับแค่นี้เลยวันนี้ไม้หลักจริงๆอะไม้หลักเราอะคำนวณไว้ที่ตรงนี้80มันจะอยู่ตรงนี้เลยคือแผนวันเนี้ยต้องการให้ไม้ที่4อะเข้าตรงนี้3680แถวๆนี้
อืม อ๋อ
แต่คำนวณผิดวันเนี้ยคำนวณผิดก็เลยเข้าไวไปหน่อย
อืม อืม
ก็กลายเป็นข้อดีไปครับ
แต่ก่อนที่จะทุบเนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วว่าโซนเขียวคู่ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมใช่ไหมก่อนที่เราจะเข้าออเดอร์ด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ ใช่ครับถ้าเป็นโซนคู่มานี่คือแบบส่วนใหญ่จะได้บวกอะง่ายๆอะวันนี้ได้ปิดไปประมาณนี้
เดี๋ยวต่อไปวันที่ 9วันศุกร์รู้สึกว่าเหมือนเข้าออเดอร์แล้วก็ปิดทิ้งไปเลย
9 ที่จริงว่าจะไม่เทรดวันศุกร์ด้วยอะไรเงี้ยแต่
ครับ
เห็นแล้วมันก็สวยดีก็วางหน่อยแล้วตั้ง SL เอาอะไรประมาณนี้ละมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
แต่มันจะสวยมากเลยถ้ามันลากมาตั้งแต่แรกใช่ไหม
อืม
<laughs> มันดันแบบเข้าแล้วบายมันเข้าแล้วงัดไปเลยอะ
อืมอดไปวันนี้ไม่งั้นสวยเลย
จบไปกับสัปดาห์ที่3นะมาเริ่มสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยล่าสุดกราฟวันที่22เนี่ยต่อเนื่องจากวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือดันขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ ใช่ขาขึ้นชัดเจนเลยชัดเจนมากด้วย
แล้วไม้นี้ก็เลยงัดเลย
งัดเลยก็เปิดโซนมาปุ๊บก็ใส่ทันทีเลยไม่ต้องคิดเลยครับกะไว้ว่าจะต้องได้ไม้หลักตรงนี้ถ้ามันลงมาแต่ไม่ลงไงเพราะมันเทรนมันแรงมากมันก็เลยไป
ต่อมาก็คือเป็นวันที่23 23ไม่เทรด
ใช่วันที่23ไม่ได้เทรดเพราะว่าเปิดมาปุ๊บเราน่าจะอยู่กันแถวๆนี้แหละเวลาเรามาอัปเดตโซนอะกราฟน่าจะอยู่แถวนี้แล้วมันรู้สึกมันห่างหรือเปล่า
แสดงว่าถ้าจะได้เปิดเนี่ยต้องลงมาแถว20หน่อยใช่ไหม 720
น่าถ้าสัก 20น่าจะเปิดอยู่มันไม่ลงไง
ต่อไปก็24ครับวันที่24 24นี่มาถึงก็งัดเลย
ก็งัดเหมือนกันเพราะว่า
เขียวเพียบ
ใช่มีเขียวแล้วโซนคู่2โซนเลย
แต่เสียวกันนะถ้าลากถึงตรงนั้นแล้วเขียวคู่แม่งไม่ดีดเนี่ย
อืม
<laughs> มันดึกแล้วด้วยไงผมว่าไงมันน่าจะเป็นโมเมนตัมที่หมดแรงแล้ว
เขียว ใช่มันดึกด้วย 5,000ถ้าลากมานี่ก็ประมาณ5,000จุดด้วยไม่เท่าไหร่ดอดาวมันยังไม่ถึง10%เลยมั้งต่อให้มันลากลงมาจริงๆอ่ะก็อย่าลืมว่าไม้หลังๆอ่ะมันถ่างแล้วนะถ่างมันก็จะน่าจะเปิดอีกประมาณ 2-3 ไม้ไม่เกินนี้ซึ่งยังไงก็ได้ปิดอ่ะวันนี้ยังไงได้ปิดแน่นอนดอดาวไม่เยอะด้วย
โอเคต่อมาเป็นวันที่25วันนี้ไม่ได้เทรดทั้งๆที่มันเป็นโซนแดงต่อจากแนวโน้มลง
โซนมันแปลกประหลาดครับวันนี้ดูเดี๋ยวมันไม่มีเขียวเลย
ในช่วงดึกมันลงมาใช่ไหม
ครับ
แล้วเปิดมามันมีแดงเนี่ยแอดบอลมองไปในแนวโน้มใหญ่ที่อยากจะบายมากกว่าใช่ไหมครับหรือยังไง
ไม่ได้มองแนวโน้มเลยแต่ว่าคือโซนอ่ะมันแปลกถ้าโซนมันปกตินะข้างบนแดงข้างล่างมีเขียวเงี้ยก็จะทุบไงก็จะเทรด
อันนี้มันแดงมันแดงหมดเลย
แต่มันแดงหมดเลยก็เลยแบบเฮ้ย ระบบหลังบ้านเรามันเหวอหรือเปล่าวะก็เลยไม่มั่นใจว่าโซนวันเนี้ยมันเป็นโซนจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นโซนที่ error มาอะไรเงี้ยก็เลยไม่มั่นใจในโซนแล้วก็เลยแบบไม่เทรดดีกว่าแล้วก็เหมือนจะมีข่าวด้วยหรือเปล่าวันเนี้ยใช่วันนี้มี
ก็
GDP ก็เลยไม่ได้เทรดด้วยแล้วโซนก็เหวอด้วย
ต่อไปเป็นโซนที่มีเขียวเลยก็คือวันที่26
ครับ
เปิดมานี่มีเป็นโซนที่โยนไม้ได้เลย
ใช่หลับตา buy เลยครับมาถึงก็กราฟอยู่แถวสีเขียวเข้มแล้วอ่ะแล้วกราฟก็ขึ้นไปยืนเหนือ VWAP แล้วอ่ะคือมันค่อนข้างชัดแล้วว่ามันกำลังจะแบบมันก็จะกลับขึ้นอ่ะเออแนวโน้มมันมามันค่อนข้างชัดมากอ่ะแล้วแถมเขียวก็มีแต่เขียวกลางเขียวเข้มทั้งนั้นเลยว่าไม่มีเขียวอ่อนเลยเนี่ยแรงซื้ออย่างเยอะ
ใช่ใช่ใช่ พอ ใช่ใช่
เลยหลับตา buy ไปเลย
ก็น่าจะจบไปกับทั้ง3สัปดาห์นะครับ
ใช่ครับส่วนวันนี้ก็ไม่รู้จะเข้าตรงไหน
<laughs> แม่งโอเคมันดีด
ขึ้นอย่างเดียวเลยเปิดมาขึ้นอย่างเดียวเลยไม่รู้จะเข้าตรงไหนโอ้โหถ้ามันย่อขึ้นมามันจะลึกเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แรงมาก
มันไม่ย่อให้อะถ้าย่อแล้วก็จะเข้าอยู่มันไม่ย่อเลยก็เลยปล่อยไปวันนี้